สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ จากรุ่นสู่รุ่นความผูกพันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Napat ธีรดิษฐากุลครับ
ผม Piyalak รับประทานพรครับ
ในรายการไลค์บุรีมีดีให้กดไลค์ครับ
มีดีให้กดไลค์ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เจอกันเหมือนเคยกับเราสองคน ต้นเดือนใหม่แบบนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว
เราก็เลยใส่เป็นแบบว่าหนาว
เราก็หนาวตาม
จริงๆคือเหงื่อแตก
แต่ยังร้อน
หลังเปียกแล้ว
ฝนตกตลอด
<laughs> ครับรายการของเรานั้นก็มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าหลังเกาะติดข่าวร้อนแล้วก็มีจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
เออ ครับ ครับ
มีเพจด้วยนะฮะ
อืม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช likeburi และแน่นอนไม่นานมานี้
อืม
ครบ หนึ่งพัน ไลค์แล้วเดี๋ยวเตรียมดูกันว่าเราจะมีแจกของรางวัลอะไรกัน
เอามีของแจกรางวัลด้วยใช่ไหมแน่นอนฮะ
ใช่
เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ
ครับ
และแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มีการพูดคุยนะครับ ถึงเรื่องของโลกออนไลน์นะครับ อย่างส่วนของทางศัพท์ลูกครึ่ง ที่ก่อนในนี้เป็นประเด็นอยู่เลย
อ๋อ
ทีนี้มีการพูดคุยใน Facebook Twitter จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่โดยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยมากกว่า
ครับ
นะฮะ ในการเปลี่ยนคำ
คุณ Piyalak จบมาจากเมืองนอกเมืองนาเป็นไงบ้างคิดว่า
อืม ซีเมน
เห็นด้วยไหมที่จะเปลี่ยน
สมมติเปลี่ยนเป็นซีเมนไม่มีไม่โทรขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้เห็นด้วยไหม
ครับ
ส่วนตัวผมว่าไม่เป็นไร นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่า
<laughs>
จะเข้าใจง่ายกว่านะครับรวมถึงเรื่องของการย้ายสนามบินไปที่ดอนเมืองด้วยสำหรับ
ครับ
Air Asia ตอนนี้เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป แต่จะเป็นอะไรนะครับ ติดตามได้ในช่วงแรกครับ
ชาวบ้านกดไลค์ครับครับก็เริ่มต้นแล้ววันนี้
อืม
วันแรกในการใช้สนามบินดอนเมืองพวกสายการบิน low cost ต่างๆก็ย้ายไปจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
เป็นยังไงบ้าง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนกแอร์หรือออเรียนไทยนะครับ แต่ว่าคราวนี้สายการบินใหญ่อย่าง แอร์เอเชีย นะครับ ตอนแรกอยู่ที่สุวรรณภูมิ ตอนนี้ย้ายไปที่ดอนเมืองนะครับ ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยก็มีการเช็คอินเปิดให้บริการ ตั้งแต่ช่วงตอนประมาณสักตีสี่นะครับ ไปกรุงเทพบาหลีนะฮะปรากฏว่าคนเนี่ยไปใช้บริการเยอะที่เลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของรถติด
อ๋อมันไกลเหมือนกันนะฮะระหว่างสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ
ไกลฮะ ใช่ปกติแล้วเนี่ย Air Asia อาจจะได้ข้อดีหน่อยก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยอยู่ที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิทำให้คนอยู่ละแวกของบางนาหรือชลบุรีสามารถเดินทางมาขึ้นเครื่องบินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าพอย้ายไปที่นู่นปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนกันหมดไงต้องไปที่ดอนเมืองนะครับแต่ว่าถามว่าเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสองเนี่ยกว่าจะเสร็จตอนแรกตั้งเป้าไว้ช่วงประมาณปีห้าเก้าไปมามันเหมือนจะแบบต้องช้าไปอีกแล้วจำนวนคนเนี่ยก็ใช้มากขึ้นเรื่อยๆตกปีนึงเนี่ยหลายล้านคนเลยทีเดียวทีนี้ถ้าไม่ย้ายมาที่นี่ทำให้โดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องไปบินเครื่องบน
ครับ ครับ ครับ
บินบน เครื่องบินเนี่ยจะไปวนอยู่ด้านบนเนี่ยทำให้เสียเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านบาท
โอ้โห
มันเยอะมาก
ต่อปีแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียสละมาที่นี่เลยแต่ว่าทางท่าอากาศยานไทยนะครับก็ก็ให้ส่วนลดเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
ครับ ครับและแน่นอนหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ต้องบอกว่ามีการพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวถ้าเกิดไม่นับเรื่องการคมนาคมนะฮะ
อืม ครับ
และก็มีคนไปถ่ายภาพมา ห้องน้ำที่เห็นนี่คือห้องน้ำนะไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านึกว่าพารากอน
อ๋อ
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นห้องน้ำด้านในนี่ฮะเห็นแล้วแทบอยากจะไปนอนที่พื้น
ดีเลยใช่ไหม
หรูหราไฮโซ
ปกติมันเก่ามากเลยนะสนามบินสุวรรณภูมินะครับเปิดมาโอ้โหหลายสิบปีแล้วนะครับ
เก่ามาก ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีที่จับจ่ายใช้สอยเยอะ
ใช่ครับ
ฮะอย่างตัวของ King Power เนี่ยก็ไปอยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับได้รับสัมปทานนอกจากที่สุวรรณภูมิแล้วที่ดอนเมืองก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่แตกต่าง
ครับนี่ เป็นภาพภาพหนึ่งนะฮะจากห้องน้ำของสนามบินดอนเมืองทีนี้มันก็กลายเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเพราะว่าสุวรรณภูมิห้องน้ำก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องห้องน้ำไม่เพียงพออันนี้ห้องน้ำสนามบินดอนเมืองเป็นยังไง
ครับ อืม หรูอย่างกันลองอืมแบบสุดยอดเลยอะ
โอ้โห หรูไหมยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาวอ่ะ
เออนะฮะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างนี่ ทองทั้งหมด
แล้วก็ โอ้โห
เข้าไปตกใจไม่กล้าล้างมือเลยเดี๋ยวทองติดมือ
นี่นะฮะโอ้โหมีไฟสีฟ้าด้วยอะคุณ Napat
โอ้โหเป็นยังไง
หรูหรามากนะครับให้สมกับการเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งของสนามบินดอนเมืองนะครับในครั้งนี้นะฮะมีผู้ใช้บริการเยอะ
ครับ
คือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะติดปัญหาหน่อยหนึ่งเรื่องของความไม่เหมาะสมเรื่องของความไม่สะดวกสบายแต่ว่ารอไปหน่อยแล้วกันน่าจะเข้าที่ได้ในอีกไม่นานนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็พยายามปรับปรุงแบบเต็มที่ให้ดูสวยงามแบบนี้นะครับผมพาไปต่อกันที่เรื่องของศัพท์ลูกครึ่งบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
ทางราชบัณฑิตเนี่ยเขาพยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคำศัพท์เพราะว่าพอไปตรวจพบปุ๊บทำให้นักเรียนบางส่วนเนี่ยเวลาออกเสียงผิดก็เลย
ครับ
ปรับเปลี่ยนเรื่องของภาษาเขียนให้ดูดีอ่านง่ายเข้าใจยิ่งขึ้น สมมติยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์
ครับ
เวลาเขียนเนี่ยอ่านจริงๆคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยประมาณนี้
แต่ก็ไม่มีใครอ่านคอมพิวเตอร์นะ
ไม่มีไม่มีแต่ว่าทีนี้ทางราชบัณฑิตเขาบอกว่าอย่างนั้นก็ทำให้มันถูกต้องเลยดีไหม
ครับ
ทีนี้มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับออกมาอ้างเหตุผลนะครับบอกว่าเอ๊ะถ้ามันเปลี่ยนไปลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเด็กๆจะงงหรือเปล่านะฮะนี่คำที่ราชบัณฑิตเสนอนะครับให้เพิ่มวรรณยุกต์ก็อย่างเช่นคำว่าซีเมนต์เทนนิสน็อตคอร์ดไนท์คลับแฟตนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคำศัพท์นะครับ
ครับ
ซึ่ง เขาจะมีการไปสำรวจความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งทีนี้เขาบอกว่าอาจจะไปสำรวจเนี่ยทั้งหมดประมาณสามร้อยตัวอย่างนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางครูลิลลี่นี่สิครูภาษาไทยชื่อดัง
เป็นยังไงบ้าง เห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วย
อาจารย์บอกว่าดูแล้วน่าจะสับสนใช่ไหมฮะ
เขาบอก มันจะทำให้งงไง
จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะ
คือทุกวันนี้มันโอเคอยู่แล้วไง
อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วน่าจะไปเปลี่ยนที่ตัวเด็กมากกว่า
ครับ
เพราะว่าน่าจะสอนให้เด็กออกเสียงให้ถูกต้อง
อืม
แน่นอนถ้าเกิดว่ามองว่าชาวต่างชาติถ้ามาเรียนภาษาไทย อาจจะสับสน เพราะว่าคำทับศัพท์ไม่มีวรรณยุกต์ตรงกับเสียงของเขา อาจารย์ก็ให้เหตุผลบอกว่า
อืม
อย่างคนไทยไปเรียนภาษาอังกฤษ ยังต้องปรับตัวเพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่มีวรรณยุกต์แต่อยู่ที่การผันเสียงของแต่ละพื้นที่แต่ละภาค
ครับ
เช่นกัน คนต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทยจะต้องปรับตัวอย่างนั้นเช่นกัน
อืม
ดังนั้นไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเขาก็มีความกังวลว่าอ้าวแล้วชาวต่างชาติถ้าจะมาเรียนในเมืองไทยล่ะเขาจะงงไหม
ครับ
ครูลิลลี่เขาบอกว่า ก็ไม่งงอยู่แล้วแหละ คนต่างชาติเวลาเข้ามาเรียนที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเล็กนี้เนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับขณะที่ทางคุณบุญส่ง
ครับ
อุศนะรัศมีนะครับอนุกรรมการประเมินผลงานครูวิชาภาษาไทย ทางสพทและอดีตครูเชี่ยวชาญด้านภาษาไทยนะครับโรงเรียนสตรีวิทยาสองก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเช่นกันเพราะรูปแบบการเขียนภาษาอังกฤษไม่เหมือนกับภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีดังนั้นก็ไม่ควรนำมาออกเสียงของไทยไปกำหนดรูปแบบการเขียนทับศัพท์ในภาษาอังกฤษควรจะคงรูปแบบการเขียนเดิมเอาไว้นะครับแต่ว่าก็มีทางผู้ที่เห็นด้วยเหมือนกันอย่างคุณเบญจลักษณ์น้ำฟ้านะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานก็บอกว่าหากราชบัณฑิตมีการเปลี่ยนแปลงคำยืมมาจากในภาษาอังกฤษเพื่อให้อ่านออกเสียงง่ายขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กมากขึ้นทั้งในการเรียนวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ นี่เป็นความคิดเห็นหลากหลาย
ครับ
ที่ต้องบอกเลยว่า ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เยอะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะทั้งใน
ครับ
Twitter เองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนต้องบอกว่าจริงๆแล้วปัญหาหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาษา
อืม
แต่ว่า ขึ้นจะขึ้นอยู่กับคนที่ใช้มากกว่าเพราะว่าถึงแม้ตอนนี้ภาษาไทยจะมีการใช้อย่างตรงกับในหนังสือคือถูกตามอักขระของไทยแต่ว่า
อืม ครับ
วัยรุ่นไทยสุดท้ายไปพิมพ์ในโลกออนไลน์ก็ต้องผิดวรรณยุกต์อยู่ดีและล่าสุดอย่างที่อินโดนีเซีย
ใช่ ฮะ
เขาจะมีแบบเรียนเหมือนกันของเด็กแต่ว่ามีดาราคนหนึ่งเป็นดารา
อืม
เอ วี ที่คุณ Piyalak คุ้นเคยดีเพราะว่าติดตามบ่อย
ไม่รู้จัก ผมไม่เคยได้ดู
คุณมิยาบิไปโผล่นี่ที่วงกลมสีแดงนี้ครับ
อ๋อที่มาออก เมืองไทยก่อนหน้านี้ เมืองไทยก็เพิ่ง
ใช่ไปโผล่ได้ยังไง
พาเขามาพูดคุยอยู่
เพราะว่าเป็นแบบเรียนที่เป็นของเด็กภาษาอังกฤษระดับมัธยม
เออ ครับ อืม
ก็ไปโผล่ทำยังไงได้คนก็ต่อต้านผู้ปกครองก็บอกว่าอ้าวไอ้ยาไปโผล่ให้ลูกๆหลานๆได้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะว่ามิยาบิอย่างที่บอกแสดง เอ วี ของญี่ปุ่นถ้าเกิดเทียบกับศาสนาอิสลามของอินโดนีเซียแล้วมันผิดหลักศาสนา
แต่สวยนะ
อ้าวคุณ Piyalak นี่ยังไง
<laughs> อ่ะเราต่อเราต่ออ่ะ
ครับเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ทางกระทรวงศึกษาของอินโดนีเซียเนี่ยช่วยปรับเปลี่ยนและก็เอาภาพนี้ออกไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเรียนที่ส่งเสริมด้านที่ไม่ดีของเด็กนี่
เออ อ๋อ นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ทางอินโดนีเซียเขาก็ต่อต้านอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เขาไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วอยู่ดีๆไปโผล่ในหนังสือแบบเรียนแบบนี้ทำให้หลายคนเนี่ยบอกว่าไม่เอาอย่าทำแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เรื่องของการเรียนการสอนในเมืองไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ
ครับ
ผมพาไปต่อกันที่ทาง